สวัสดีครับ ผมชื่อสุไลมาน ทะเลลึก เป็นนักศึกษาจากสาขาสวัสดิการสังคม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา รหัสนักศึกษาก็คือ หกห้าสี่สามสามแปดศูนย์แปดสาม ครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ แอล จี บี ที คิว พลัส ว่า แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยย่อมาจากอะไร คืออะไร แล้วก็เราจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ แอล จี บี ที คิว พลัส หรือเพศที่สามมากยิ่งขึ้นครับ แอล จี บี ที คิว พลัส ก็คือบุคคลข้ามเพศหรือเพศที่สาม ก็เช่นจะพวกเกย์เลสเบี้ยน อะไรต่างๆ แล้วก็ยังมีอีกเยอะเลย ที่มีแบบแล้วแต่ของอิสระของแต่ละบุคคล ก่อนที่เราจะไปดูเพศที่สามว่าเป็นยังไง เราจะมารู้จักกับคำว่า แอล จี บี ที คิว พลัส ก่อน ความหมายของอักษรย่อ แอล จี บี ที คิว พลัส คือ L ก็คือ lesbian ก็คือเหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงที่มีรสนิยมชอบผู้ชายชอบผู้หญิงด้วยกัน ส่วน G ก็ย่อมาจากคำว่า gay ก็คือผู้ชายที่มีรสนิยมคือแบบชอบผู้ชายด้วยกันอ่ะ หรืออาจจะกล่าวรวมว่าคือเป็นคนที่ชอบว่าเพศเดียวกัน ส่วน B ก็ย่อมาจากเอ่อ bisexual ก็คือคนที่มีรสนิยมสามารถชอบผู้หญิงและผู้ชาย T ก็คือ transgender ก็คือบุคคลข้ามเพศหรือบุคคลแปลงเพศสภาพ คือเหมือนกับว่าเป็นการแปลงเพศสภาพของตนไปเป็นเพศตรงข้าม ก็คือเหมือนกับว่าเป็นผู้หญิงที่ข้ามเพศมาจากผู้ชาย หรือผู้ชายที่ก็ข้ามเพศมาจากผู้หญิง Q ก็คือ queer ก็คือคนที่ไม่แบบไม่จำกัดกรอบว่าจะต้องมีรสนิยมแบบเพศไหน หรือว่ากำลังตามหาตัวตนอ่ะ plus ก็คือบวกก็คือเอ่อความหลากหลายทางเพศทางด้านต่างๆ ในยุคปัจจุบันของคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว พลัส เนี่ยผมว่าได้มันจะได้รับการยอมรับในสังคมหลายๆด้าน ทางด้านการคุ้มครอง ด้านสิทธิต่างๆ ทางการเมืองหรืออีกมากมายเลย แล้วก็มีการเดินขบวนไพมันทุกๆปี เพื่อแบบฉันคือให้รู้ว่าเออพัน แอล จี บี ที คิว เพศที่สามเนี่ยมีการยอมรับแล้วนะ มีจุดยืนทางสังคมแล้ว แล้วก็บุคคลที่เป็นเพศที่สามเนี่ย ผมคิดว่าเป็นบุคคลที่เกิดมาแล้วรู้สึกว่าเออเพศสภาพของตนเองอะที่เป็นอยู่มันไม่ใช่และไม่ได้เป็นตัวของตนเอง มันก็เลยทำให้เกิดเพศที่หลากหลายในโลกปัจจุบันที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ย ผมคิด แล้วก็ผมมีซีรีส์ที่จะมาแนะนำที่คือเป็นซีรีส์ที่ทำให้ผมเข้าใจเรื่องกับ แอล จี บี ที คิว มากยิ่งขึ้นก็คือซีรีส์เรื่องของสุภาพบุรุษสุดที่เลิฟ คือผมดูแล้วผมประทับใจมาก มันทำให้ผมเนี่ยเข้าใจว่าการที่เราชอบแบบชอบใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับเพศสภาพ แต่มันเพราะแบบเราชอบเขาเราสบายใจกับเขา และในเรื่องคือผมขอเล่านิดนึงก็คือมีเด็กผู้หญิงก็คือเขาแปลงร่างเป็นเด็กผู้ชาย แล้วก็ไปตกหลุมรักกับคนหนึ่ง ซึ่งคนคนนั้นอ่ะ ซึ่งเขาอ่ะก็ไปตกหลุมรักคนคนนั้นคือแบบด้วยความที่เขาเป็นตัวของตัวเอง ตัวเป็นตัวของเขาอ่ะ แบบก็คือเขาเป็นตัวของตัวเอง คือไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย ดูแล้วคือถ้าเรารู้สึกว่าเวลาเรารักใครอ่ะ เราไม่ได้ดูที่เพศสภาพของเขา ส่วนรสนิยมทางเพศ เออ ไม่ใช่เรื่อง ผมคิดว่าในทางของรสนิยมทางเพศอ่ะ ไม่ใช่เรื่องที่ผิด หรือเวลาที่เราจะชอบใคร จะรักใคร ก็เป็นความชอบส่วนบุคคล ส่วนตัว ที่มันไม่ได้ไปทำร้ายใคร และก็ และผมก็อยากให้คนที่เพิ่งรู้จักความหลากหลายทางเพศ หรือรู้จัก แอล จี บี ที คิว เนี่ย ให้มีการเปิดใจมากยิ่งขึ้น ก็ เออ ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ หากผิดพลาดการใด ก็ขออภัยด้วยนะครับ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ แอล จี บี ที คิว พลัส มากยิ่งขึ้น ขอบคุณครับ